ทองคำสัปดาห์ผ่านมาปิดแบบนี้แบบกักสุดๆ แบบหลอกสุดๆ จะหลอกใครก็หลอกได้ แต่อย่ามาหลอกทีมเทพพยากรณ์คลิปนี้ผมมีคำตอบแบบชัดเจนเห็นภาพว่าคุณทองคำนั้นจะเกิด all time high ในสัปดาห์หน้า หรือว่าทองคำนั้นขึ้นมาหลอกๆ จะลงแบบยับยับคลิปนี้ผมมีคำตอบแบบชัดเจนและฟันธงห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ครับสวัสดีเจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันเสาร์ที่ สิบ เดือน แปด นะฮะกับช่วงบอสแคทถึงได้ไปเทพพยากรณ์ครับทองคำนะฮะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแปลกๆตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะฮะที่มีแรงเทขายลงมาถึงบริเวณ สองพันสามร้อยหกสิบ เหรียญ หกสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนทางทีมเราคาดการณ์แล้วครับว่าแนวนี้เป็นแนวที่ซื้อได้และทางทีมเราก็ได้ซื้อชุดใหญ่ไฟกระพริบไปที่เรียบร้อยแล้วฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าลงมาแบบแบบแบบนี้แปลกๆแต่วันจันทร์เนี่ยไม่ใช่แล้วฮะและทองคำเนี่ยก็ได้มีแรง rebound กลับขึ้นไปจริงๆนะฮะชนถึงเรน สองพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ปิดจบเรียบร้อยที่ สองสี่สามหนึ่ง ทองคำสัปดาห์หน้าจะเป็นแบบไหนไปฟังกันครับ
สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กนะคะ ปิดบวกในวันศุกร์โดยได้ปัจจัยสนับสนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐนะคะ จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมากถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนกันยายนนี้ค่ะ นักลงทุนในตลาดทองคำนะคะ จะรอการเปิดเผยข้อมูลดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ ของสหรัฐประจำเดือนนะคะ ซึ่งจะเปิดเผยในวันพุธที่ สิบสี่ สิงหา ซึ่งข้อมูลเงินเฟ้อดังกล่าวจะบ่งชี้ว่าการคาดการณ์ของธนาตลาดในปัจจุบันนะคะ เกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนั้นมีความเหมาะสมหรือไม่ นอกจากนี้นักลงทุนจะรอการประชุมประจำปีของเฟดที่เมืองแจ็กสันโฮล รัฐไวโอมิงในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ สิงหานี้ด้วยนะคะ เพื่อหาสัญญาบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดค่ะ
ครับไปตรงนี้ครับเรื่องของผมครับรายสัปดาห์ภาพแรกนะครับภาพนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามเหลือเกินครับทางทีมเรานะทำลิ่มสีเขียวเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นวันจันทร์เปิดตลาดมาเนี่ยลงมาลิ่มสีเขียวเส้นล่างเลยนะฮะอยู่ที่เรทสองพันสามร้อยหกสิบห้าเหรียญหกสิบเหรียญต่อทรอยออนตามเป๊ะๆเลยตามนี้เลยฮะและทางทีมเราได้ซื้อไปเรียบร้อยแล้วแต่วันจันทร์เปิดตลาดมานะฮะและสุดท้ายนะฮะวันศุกร์นะฮะได้ปิดจบที่สองสี่สามหนึ่งนะฮะมองว่าทองคำในรายสัปดาห์นั้นนะครับถ้าเกิดว่าทองคำสัปดาห์หน้านะฮะสามารถนะฮะที่จะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะฮะและยืนเหนือเรนเส้นสีเหลืองแนวนี้ได้สองสี่สี่สี่นะฮะจะบ่งบอกว่าทองคำนั้นจะกลับกลายเป็นขาขึ้นหรือจะมี all time high นั่นเองครับ และถ้าเกิดทองคำนะฮะสัปดาห์หน้านะฮะฝั่งขายเนี่ยที่มีติดขายไว้นะฮะสอบถามกันเข้ามามากมายกันครับว่าว่าหนูติดขายผมติดขายทำไงดีอาจารย์ครับก็ถ้าเกิดสัปดาห์หน้าฝั่งขายต้องลุ้นให้ทองคำรายสัปดาห์ปิดเป็นแท่งแดงเท่านั้นทองคำถึงจะสามารถลงต่อได้นะครับขอย้ำเลยนะแต่ที่สัปดาห์หน้านั้นสามารถปิดยืนเหนือบริเวณ สองพันสี่ร้อยสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์ปิดเกินลิ่มสีเขียวด้านบนเหนือเส้นสีเหลืองด้านบนควรที่จะ stop loss ฝั่งขายทั้งหมดเพราะทองคำนั้นจะมี all time high เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเมื่อเรามาดู อาร์ เอส ไอ นะฮะเห็นไหมครับว่า อาร์ เอส ไอ นั้น เริ่มที่จะมีแรงจะผงกหัวขึ้นไปชนเหนือเส้น เจ็ดสิบ ด้านบนฮะจะบ่งบอกว่าเททองคำนะสัปดาห์หน้าปิดเป็นแท่งเขียวและ อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่เหนือเส้น เจ็ดสิบ เครื่องบินลำนี้ก็จะ take off ได้สำเร็จและติดลมบนเป็นขาขึ้นต่อไปและมี all time high ครับฟันธงครับครับตัวนี้ฮะเรื่องกับผมคำและกราฟรายสัปดาห์ภาพสองฮะ หลายท่านถามผมมานะครับว่าอาจารย์ครับอาจารย์ขาหนูติดขายอยู่ทำดูยังไงฮะว่าทองคำนั้นสัปดาห์หน้าที่จะสามารถกลับกลายเป็นขาลงต่อได้ทางทีมเรานะฮะก็เลยทำ compare เปรียบเทียบกันระหว่างสัญญาณหมีและสัญญาณกระทิงนะฮะขอคุยเรื่องสัญญาณหมีก่อนแล้วกันนะครับเห็นไหมครับว่าตามเส้นสีเหลืองลูกศรสีชมพูกราฟมี high ที่เท่ากันฮะแต่ว่า อาร์ เอส ไอ นั้นตามลูกศรสีเขียวด้านล่างครับ อาร์ เอส ไอ เริ่ม decline ต่ำลงมาเรื่อยๆบ่งบอกว่าทองคำนั้นต่อสู้กันอยู่นะระหว่างสัญญาณหมีและสัญญาณกระทิงถ้าเกิดสัปดาห์หน้าปิดเป็นแท่งแดงลงมานะฮะทองคำนั้นก็จะมีโอกาสลงต่อนะครับแต่ว่าฝั่งซื้อนะฮะถ้าเกิดว่า สัปดาห์หน้านั้นสามารถปิดเกินเส้นเหลืองบริเวณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ สองสี่สี่เก้า ปิดเหนือ สองสี่สี่เก้า ขึ้นไปได้ทองคำนั้นก็จะทำลายสัญญาณหมีอย่างชัดเจนฮะ อาร์ เอส ไอ นั้นก็จะยกฐานสูงขึ้นตามเส้นลูกศรสีชมพูด้านล่างได้เลยนะฮะดังนั้นถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้าปิดเป็นแท่งเขียวนะฮะก็จะสามารถทำลายสัญญาณของสัญญาณหมีได้แบบสมบูรณ์แบบและทองคำก็จะกลายเป็นสัญญาณกระทิงหรือสัญญาณขาขึ้นนั่นเองครับฟันธงครับ โอ้ว้าวภาพนี้ฮะสวยงามเหลือเกินครับเห็นไหมครับว่าทองคำในราย day นั้นทางทีมเรานะทำเส้นสีเหลืองด้านบนนะฮะเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นถ้าเกิดว่าสามารถที่กลับกลายเป็นขาขึ้นทองคำในราย day นั้นต้องผ่านบริเวณ สองพันสี่ร้อยสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปให้ได้บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้นะฮะสองสี่สี่เก้า ทองคำต้องขึ้นไปให้ได้ถึงจะสามารถทำลายของสัญญาณ bearish divergence หรือสัญญาณหมีขึ้นไปได้นะฮะขอย้ำเลยนะฮะตามวงกลมสีเขียวนะทางทีมเราเจาะมาให้ในราย day เลยนะฮะว่าทองคำนั้นถ้าเกิดจะขึ้นไปได้เนี่ยต้องยืนเหนือ สองสี่สี่เก้า ไปให้ได้นะฮะในวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานะฮะแต่ว่าเมื่อเกิดเจาะลึกทางด้าน ไอ เอส ไอ เห็นไหมครับว่า อาร์ เอส ไอ ราย day นั้นเริ่มที่จะ decline ลงมาเรื่อยๆแล้วนะฮะเห็นไหมครับว่า อาร์ เอส ไอ นั้นกราฟเนี่ยมี high ที่เท่ากันนะฮะหรือว่าอาจจะสูงขึ้นด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ อาร์ เอส ไอ นั้นเริ่มที่จะ decline ลงมาอย่างเรื่อยๆรวมทั้ง แมค ดี นะสัญญาณแบบนี้บ่งบอกว่าเป็นสัญญาณหมีทองคำสัปดาห์หน้าเปิดตลาดมาถ้าเกิดวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมายืนเหนือเส้นสีเหลืองได้สองสี่สี่เก้าได้ก็จะสามารถทำลายสัญญาณหมีทั้งหมดทั้งมวลนี้ได้เลยครับขอฟันธงครับ ว้าวภาพนี้ครับสวยงามเหลือเกินครับใครอยากรวยต้องดูไม่อยากรวยห้ามเปิดห้ามดูเด็ดขาดเลยนะครับเพราะภาพนี้ครับทางทีมเรานะฮะทำเส้นสีเขียวด้านบนเห็นไหมครับว่าแนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำนะทองคำสามารถขึ้นได้ถึงเส้นสีเขียวด้านบนเส้นนี้เลยนะซึ่งถ้าเกิดว่ายืนเหนือบริเวณ สองพันสี่ร้อยหกสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้นะฮะทองคำนั้นก็จะสามารถขึ้นต่อได้ถึงบริเวณ สองพันห้าร้อยห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้เลยนะทองคำเนี่ย sideway อยู่ในกรอบแนวนี้เนี่ยมาตั้งแต่วันที่สี่เดือนห้าแล้วนะฮะหลายเดือนเหลือเกินแล้วนะฮะวันนี้เดือนแปดแล้วนะฮะสามเดือนแล้วฮะทองคำเนี่ย sideway อยู่ในกรอบนี้มาสามเดือนแล้วนะฮะและเป้าในการขึ้นสู่ทองคำนะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณ สองพันห้าร้อยห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะ และ เป้านะฮะถ้าเกิดทองคำนั้นจะหลุดลงเป็นขาลงแบบชัดเจนนะฮะทองคำนั้นต้องปิดหลุดต่ำกว่าบริเวณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้ให้ได้ถ้าทองคำปิดต่ำกว่า สองสามเจ็ดสาม ทองคำก็จะร่วงแบบแรงๆครับฟันธงครับ โอ้โห ภาพนี้ครับค่อนข้างที่จะทำกำไรได้อย่างสวยงามเหลือเกินครับและตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำเลยครับรายสี่ชั่วโมงภาพแรกเลยฮะภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานะครับเห็นไหมครับด้านบนเป็นเส้นสีขาวนะฮะเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นชนเส้นสีขาวเมื่อไหร่เนี่ยมีร่วงนะฮะและปิดจบเมื่อคืนวันศุกร์ผ่านมานั้นก็ปิดจบเป๊ะที่พอดีเส้นสีขาวครับสองสี่สามหนึ่งครับและเมื่อทางทีมเรานะขีดเส้นสีเขียวขึ้นไปเสียองศาพาเพลินนะฮะก็จะเห็นว่าสังเกตดีๆครับทองคำนั้นถ้าเกิดว่าวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมาไม่สามารถยืนเหนือบริเวณ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ทองคำนะถ้าเกิดหลุดบริเวณเส้นสีเขียวฮะอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ถ้าเกิดหลุด สองสี่สองหนึ่ง หลุดเส้นสีเขียว ที่เป็นลิ่มอยู่นะถ้าเกิดหลุดลงมาได้ทองคำก็จะหลุดลงแบบยาวๆนะฮะขอย้ำเลยว่า วันจันทร์อังคารเปิดตลาดมาถ้าทองคำปิดต่ำกว่าบริเวณ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ทองคำก็จะหลุดลงมาแบบยาวๆถ้าเกิดหลุดวันจันทร์อังคารหลุดแบบยาวๆนะอย่าตกใจนะฮะเพราะทางทีมเราบอกไว้หมดแล้วนะฮะและเป้าในการทำกำไรนะฮะก็จะอยู่บริเวณเส้นสีเขียวแนวนี้เลยฮะอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเขียวด้านล่างแนวนี้นะฮะซึ่งเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำถ้าเกิดหลุดลิ่มด้านบนเส้นสีเขียวก็จะลงต่อมาเส้นสีเขียวพร้อมรับอยู่ที่บริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับฟันธงครับ แหมภาพนี้ครับสวยงามเหลือเกินครับทางทีมเรานะฮะได้ทำตะข่ายเนี่ยดักคุณทองคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเห็นไหมครับถ้าเกิดวันจันทร์นะฮะทองคำนะฮะเปิดตลาดมานะครับทองคำเนี่ยสามารถนะฮะปิดยืนเหนือบริเวณเส้นสีฟ้าและเส้นสีเหลืองด้านบนขึ้นไปได้นะฮะแนวต้านสำคัญอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ถ้าเกิดทองคำปิดเหนือวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมารายสี่ชั่วโมงฮะปิดยืนเหนือ สองสี่สามสาม ขึ้นไปได้นะฮะทองคำนั้นก็จะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นสามารถทำ all time high ได้ไม่ยากเลยนะแต่ว่านะถ้าเกิดทองคำนั้นไม่สามารถปิดยืนเหนือบริเวณเส้นสีเหลืองและเส้นสีฟ้าด้านบนตามวงสีขาวไปได้นะฮะทองคำนั้นก็จะมีโอกาสนะฮะที่จะหลุดล่วงแบบแรงๆแบบภาพเมื่อกี้ที่บอกนะฮะสามารถลงได้ถึงบริเวณนะฮะ สองพันสามร้อย เก้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ สองสามเก้าศูนย์ ได้เลยนะฮะแถวนี้บริเวณแนวนี้เลยครับขอฟันธงฮะภาพนี้เป็นภาพที่เห็นภาพกำหนดกฎเกณฑ์ของทองคำในรายสี่ชั่วโมงที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะฮะว่าทองคำนั้นจะสามารถขึ้นต่อหรือว่าจะลงแบบแรงๆแล้วนะครับ ถ้าท่านใดฮะชอบคลิปนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทีมงานเราด้วยนะครับผมโชคดีบุญเช่นก่อนสวัสดีครับ
คลิปนี้ผมขอไว้อาลัยให้กับคุณแม่เล็กหรือคุณแม่ประกอบวีระนรพานิชนะครับซึ่งท่านเป็นคุณแม่ของภรรยานะครับ วันนี้คงไม่มีเทพพยากรณ์ถ้าเกิดไม่มีท่านนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยท่านได้ช่วยเหลือค้ำจุน ผมและครอบครัวมาตลอด คอยให้กำลังใจ แรงใจ ในวันที่ผมนั้นผิดพลาดและสิ้นหวัง ให้ผมนั้น ได้ลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง ผมขอให้ท่าน ไปสู่สุคติ และไปอยู่บนสูงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ผมและครอบครัว รักท่านครับ